ครับเขาบอกว่าคนคนนี้กำลังถ่ายแบบจะถ่ายรูปถ่ายคลิปลงสตอรี่ ฟีลกำลังได้เลยสุดท้ายเป็นยังไงไปดูฮะ <laughs> ตกใจเก็บทรงไม่อยู่
เออ
<laughs> กำลังถ่ายเอาเงี้ยกำลังแบบเออเพลิดเพลินกับบรรยากาศนะสักพักเออพอเริ่มบรรเลงอุ้ย
อ่ะเซลฟี่ไงสวย
<laughs> คงจะอยู่ใกล้ลำโพงหรือใกล้เครื่องดนตรี
ๆเออ ก็นั่นสิแหมกำลังแบบเพลิดเพลินเคลิ้มเคลิ้มใช่ไหมล่ะมันก็ตกใจได้
ใช่ไหม เออ เอออาการเนี่ยคล้ายๆเพื่อนผมเลย
คนไหนอ่ะ
เพื่อนผมคนหนึ่ง
<laughs> คนเดิมคนนั้นอ่ะนะ
แอบแอบคนเดิมนั่นแหละ
ทำไมเขาว่าไงเขาเป็นยังไงอาการแบบไหน
แอบหนีแฟนไปเที่ยวกำลังถ่ายรูปสาวๆบนเวทีอย่างเงี้ยเลย
อ่า
สะดุ้งงี้ตกใจเหมือนกัน
มีคนมาเรียก
อ๋อใช่ เมียเมียตามมาเรียก
อ๋อมีเมียแล้วเหรอเพื่อนคุณอ่ะ
ใช่ หมายถึงเมียเพื่อนผม
นั่นแหละเขามีเมียแล้วเหรอเท่าที่ทราบมันยังไม่ใช่นะ
ใช่ ไม่ไม่จริงเพื่อนผมเนี่ยมีแล้วเขาก็อย่างนี้สะดุ้งอย่างนี้เมียตามมาถึงที่อ่ะ
คราวหลังอ่ะเวลาถ่ายอะไรก็ดูให้ดี
รู้แล้วก็ดูแล้วแต่ยังรู้อีกว่าอุตส่าห์ตามมา
<laughs> ก็อย่างนี้แหละคนเรา
<chuckles>